นายกรัฐมนตรีสั่งการคสช.ให้ติดตามผู้ที่กระทำผิดกฎหมายที่หลบหนีอยู่ทั้งในและต่างประเทศมาดำเนินคดีนะครับ รวมถึงให้มีการจัดระเบียบและขึ้นทะเบียนเรือประมงด้วย ติดตามจากคุณพิษณุแป้นวงรายงานสดเข้ามาครับ
ครับคุณพิมพ์พัฒน์ครับโดยนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่ารัฐบาลจะไม่ใช้กฎหมายโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้มีคำสั่งให้คสช.ติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ที่กระทำผิดกฎหมายทุกมาตราโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่หลบหนีอยู่ทั้งในและนอกประเทศมาดำเนินคดีตามกฎหมายหรือหากอยู่ต่างประเทศต้องทำความเข้าใจกับประเทศนั้นๆไม่ให้บุคคลเหล่านี้ใช้ประเทศเหล่านั้นเป็นฐานในการเคลื่อนไหวเพราะปัจจุบันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเป็นจำนวนมากทำให้ประเทศเหล่านั้นไม่ส่งตัวมากลับมาประเทศไทยทำให้กฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนไม่สามารถบังคับใช้ได้จึงต้องทำความเข้าใจว่าการเคลื่อนไหวเหล่านั้นสร้างความแตกแยกเป็นเรื่องร้ายแรงต่อภัยความมั่นคงเนื่องจากมีการดึงสถาบันมาใช้ในการเคลื่อนไหวซึ่งรัฐบาลยอมไม่ได้และยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ใช้อำนาจเกินขอบเขตหรือนำกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาเล่นงานทางการเมืองทั้งนี้บุคคลส่วนใหญ่ที่หลบหนีออกนอกประเทศมักจะกระทำผิดกฎหมายจริง
มีไหมล่ะมีที่น้องถามเมื่อกี้มี กลับมาไหมล่ะอ่ะสมศักดิ์มีไหม วันนี้ยังเขียนอยู่เลยทุกคนก็เห็นอยู่ นะเขียนอย่างง้นอย่างนี้เขียนไปเรื่อยคนทั้งประเทศ นะเขาส่วนใหญ่เก้าสิบ เยอะมีไอ้พวกนี้ไม่กี่คนหรอกนะ แล้วเนี่ยเป็นครูอาจารย์เขาทำแบบนี้ได้ยังไงสอนให้คน ปฏิเสธกฎหมายไม่ได้มันต้องสอนให้คนเคารพกฎหมายสิแล้วกฎหมายตัวนี้ก็ไปว่ากัน อนาคตจะเป็นไงก็ไปว่ากันมาวันนี้ไม่ได้ผมก็ไม่ยอมอยู่แล้วไม่ได้
และในกรณีของเว็บไซต์นี่ตอนนี้
นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยว่าตนได้สั่งการให้จัดระเบียบเรือประมงโดยจะมีการขึ้นทะเบียนเรือประมงทุกลำและต้องติด จี พี เอส กับเรือเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวการกระทำผิดกฎหมายของเรือประมงทั้งนี้นายกรัฐมนตรียืนยันการดำเนินการของรัฐบาลและคสช.ที่ผ่านมาหลายเรื่องเป็นประโยชน์ต่อประเทศและไม่เคยมีรัฐบาลไหนดำเนินการเพราะติดปัญหาในเรื่องคะแนนนิยมและการเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องทั้งการแก้ไขปัญหาราคายางพาราข้าวพลังงานอย่างเป็นระบบให้เกิดอย่างยั่งยืนขณะที่ทางด้านของนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีการจับตัวประกันที่เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียว่าขณะนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเพราะไม่มีข้อขัดแย้งต่อกันทางนี้ชาวไทยมุสลิมที่อาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียนั้นทางสถานทูตไทยในออสเตรเลียมีมาตรการในการดูแลเป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันนะครับทางสถานทูตไทยในประเทศต่างๆก็ยังไม่ได้มีการร้องขอความช่วยเหลือหรือว่ามีมาตรการใดๆเพิ่มเติมครับคุณพิมพ์นภัสครับ